ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเข้าสู่การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง หรือ PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนางสาวจิตราวดีกุลธราวิทย์ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวัดป๊อกแป๊ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไป นางสาวจิตราวดีกุลธราวิทย์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รับตำแหน่งครูคศหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับตำแหน่งครูชำนาญการ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลาในการรับราชการ หก ปี สิบเอ็ด เดือน สิบสอง วัน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงสอน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงการสอน สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนวัดป๊อกแป๊ก ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กมีหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นักเรียนได้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนมีทักษะวิชาคอมพิวเตอร์ และได้รับพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้วิธีการหรือเทคนิคในการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยรูปแบบจิตราโมเดล เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนานักเรียน จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้มีโอกาสลงมือทำ ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ ได้อ่าน เขียน ตอบโต้ และมีการวิเคราะห์ โดยเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้สร้างสื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอน มีการออกแบบสื่อการเรียนรู้ เช่นเว็บไซต์ บทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Padlet Google Form และเป็นส่วนหนึ่งในเครื่องมือการวัดและประเมินผล ผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยรูปแบบจิตราโมเดล และได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะทางคอมพิวเตอร์ การวัดและประเมินผล ข้าพเจ้าได้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และเก็บผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย นำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือในการวัดและประเมินผล เช่น Google Form ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้รับการประเมินที่เหมาะสมกับความสามารถ ผู้ปกครองได้มีโอกาสประเมินให้กับนักเรียน และเกิดความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับมากที่สุด การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์และดำเนินการแก้ไขการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเหมาะสม ตลอดจนสรุปผลการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้พัฒนาตามกระบวนการ ครูผู้สอนมีวิจัยในชั้นเรียน และทำให้นักเรียนเกิดทักษะทางคอมพิวเตอร์ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพสิ่งแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ ความใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา อบรมบ่มนิสัย เพื่อให้เกิดกระบวนการคิด เกิดทักษะชีวิต และเกิดทักษะการทำงาน ตลอดจนทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนมีความกล้าในการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี และทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของนักเรียน ข้าพเจ้าได้ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีให้กับนักเรียน ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนมีความตั้งใจเคารพในกติกาข้อตกลงของห้องเรียน มีวินัยและส่งงานที่คุณครูมอบหมาย มีสมาธิในการเรียน เคารพสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาคุณภาพนักเรียน มีการดำเนินการคัดกรองนักเรียนหรือ เอส ดี คิว ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้รับการติดตามจากครูผู้สอนด้วยข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัดแววความสามารถพิเศษของนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผลการคัดกรองการอ่านเขียนพบว่านักเรียนมีความสามารถในการอ่านเขียนอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเก้า การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยบันทึกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียน ผ่านระบบออนไลน์ด้วย Google Form และสรุปเป็นสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้รับการกำกับติดตามจากครูผู้สอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูเยี่ยมบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนักเรียนได้วัดแววความสามารถพิเศษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ครูผู้สอนมีข้อมูลในการพัฒนานักเรียนต่อไป การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าบริหารงานวิชาการ โดยร่วมกับคุณครูในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมาย และการดำเนินงานต่างๆภายในโรงเรียน ผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านวิชาการ และโรงเรียนมีการบริหารงานวิชาการอย่างเป็นระบบ ตลอดจนงานอื่นๆมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพนักเรียน ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแล และโรงเรียนได้รับคำแนะนำ ตลอดจนประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง ผ่านเครือข่ายผู้ปกครองห้องเรียน และโรงเรียนมีการจัดประชุมผู้ปกครองอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการจัดการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาที่สอน ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาจากคุณครูที่มีความสามารถ ผ่านการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และผ่านการอบรมทั้งหน่วยงานภายนอกและภายในของกระทรวง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี ทุกวันพฤหัส เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้กับครูในโรงเรียน เพื่อนำมาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพเต็มตามศักยภาพของนักเรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าก่อนเรียน นักเรียนมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนในระดับมาก ได้แนวทางให้กับบุคลากรในสถานศึกษาที่ต้องการใช้สื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน และนักเรียนมีความกระตือรือร้นสนใจในการเรียนมากขึ้น จึงทำให้ประเด็นท้าทายบรรลุตามวัตถุประสงค์ ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายครูผู้สอน ระดับกลุ่มโรงเรียน นักเรียนได้รับรางวัล ชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง